ครับสำหรับเกร็ด ในงานก่อสร้างวันนี้ที่ผมจะคุยให้ฟังก็คือตัวของ กันสาดที่เราต่อเติม ซึ่งที่โครงการไอบีดเนี่ยเราจะมีการ ทำการต่อเติมโดยการยึดเข้ากับตัวของโครงสร้างที่มาพร้อมกับบ้าน หมายถึงว่าจะไม่มีเสารองรับก็คือจะลอยออกมา แต่ว่าเราจะดีไซน์ไว้แค่ดึงออกมาได้แค่2 เมตร เพราะว่าเราห่วงในเรื่องของความแข็งแรง ซึ่งดีไซน์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราต้องการแบบไหน ซึ่งในทางโครงการเนี่ยเราเน้นในเรื่องของความแข็งแรงเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support ไอ้ตัว main ครับ แล้วก็เหล็กต้องได้มาตรฐาน แล้วก็วิธีการจบงานก็คืออย่างตรงฝั่งโน้นเราก็จะมีรางน้ำรับเพื่อที่จะรับน้ำให้น้ำออกมา ฝั่งด้านนอก ซึ่งตรงนี้เราให้ความสำคัญมาก แล้วก็ตัวของเหล็กเช่นกันครับ เราก็จะมีการดีไซน์ ที่ขนาดที่ต่างกัน ไม่ว่าจะไอ้ตัวเหล็ก main เราจะใช้เหล็ก2x4 ความหนาอยู่ที่ 2.3 ส่วนไอ้ตัวเหล็ก เส้นที่เป็นกระทงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเหล็กนิ้วครึ่ง3ความหนาก็ 2.3 เหมือนกัน ส่วนไอ้ตัวเหล็กเล็กๆเนี่ยครับตัวเหล็ก 1 นิ้วเนี่ยไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวประคองที่เราดีไซน์ให้มันดูสวยด้วย เพื่อที่ประคองในเรื่องของตัวของไม้เชอร่าที่เป็นไม้เทียม เพราะว่าตัวเนี้ยไม้ตัวเนี้ยมันจะมีความหนักมาก ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นไม้สำเร็จรูปเป็น ซีเมนต์เป็นซีเมนต์คอนกรีต ซึ่งหลังๆเนี่ยจะนิยมกันมากในเรื่องของการเอามาทำงานตกแต่งที่อยู่ด้านนอก เพราะว่า มันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการบิดตัวหรือว่าในเรื่องของ การแตกหรือว่าหักเหมือนกับไม้จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไม้จริงๆเนี่ยมันมีการยืดหดตัว ซึ่งหลังๆเนี่ยไม้จริงเนี่ยเขาก็จะ ไม่ว่าจะหนาขนาดไหนครับ ไม้มันจะสดแล้วก็มันมีการให้ตัวของไม้โดยธรรมชาติของไม้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไม้เทียมเนี่ยเขาจะไม่มีการให้ตัว เพราะว่า เขาจะหล่อเป็นซีเมนต์มาแล้วก็มาทำสี ซึ่งสีเนี่ยเราก็เลือกได้อย่างสีต้องการพัฒนาการของตัวของไม้ตัวนี้มันก็จะมีพัฒนาการมาจนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะคุณภาพมันค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ดีมากด้วยครับ อันนี้ผมก็พามาดูว่าวิธีการทำงานกันแบบไหน แล้วก็ มีการวางแนวยังไง แล้วก็อย่างไอ้ตัว ไม่ว่าเรื่องของตำแหน่งไฟอย่างเงี้ยครับ อย่างพวกไฟเนี่ยเราก็จะใช้ไฟที่เป็นกระบอก มาวาง แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เขาก็จะมี ตัวของพัดลมเพื่อที่จะ ช่วยในเรื่องของการ ทำให้ บริเวณนี้ น่าพักอาศัยแล้วก็มีในเรื่องของการเข้ามาเสริมในเรื่องของความ แสงสว่างด้วยครับก็ สำหรับวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ